คำเตือน คลิปนี้มีการใช้ของมีคม ใครจะทำตาม โปรดให้ผู้ปกครองดูแล สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เป็นวันที่จะไปออฟฟิศอีกหนึ่งวันนะครับ เพราะว่าโควิดโควิดสิโควิดเริ่มหมดแล้วนะครับ ก็เลยจะทำอาหารไปกินที่ออฟฟิศนะครับ แต่ว่าทำไปกินคนเดียวไม่ได้ต้องแบ่งทีมงานด้วย ให้ทีมงานชิมด้วยว่าอร่อยไหมนะครับ ไว้รับหน้าที่ทำนะครับ ส่วนบีก็ไม่ได้ลงมาเพราะเขาบอกว่าไม่ได้แต่งหน้าเขายังไม่ได้อาบน้ำครับไม่ได้ วันนี้ที่จะทำนะครับ เมนูง่ายๆครับกระเพราครับ แต่ว่าไม่ใช่กะเพราไก่ไม่ใช่กะเพราหมูนะ เป็นกะเพราไส้กรอกชีสกับกะเพราลูกชิ้นนะครับ เพราะหมูกับไส้กรอกไม่ได้เอาออกจากช่องฟิตโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกะเพรากันดีกว่า หยิบครกหยิบกระเทียมขึ้นมา Yeah I found the พริก I found the พริกขี้หนู and พริกชี้ฟ้า ต้องแบบเอามือบังกล้องด้วยบังกล้องเป็น vlogger ที่ดีโฟกัสพริกดิเว้ยอ่าเพื่อความจี๊ดจ๊าดคนที่ออฟฟิศจะได้แบบว่าทำงานแล้วก็มีความตื่นตัว ดังนั้นผมจะแบบเผ็ดแบบว่าระดับพระกาฬเลยดีกว่า ว่าแต่เรามีน้ำมันไหมเนี่ย โอ้มีน้ำมันอยู่พริกผมว่าเดี๋ยวผสมกับพริกขี้หนูไปดีกว่า เห็นไหมเห็นไหมนี่พริกขี้หนูเบอร์เออต้องโฟกัสโฟกัสพริกดิโฟกัสพริกโฟกัสพริกเว้ย ผมไม่เข้าใจกล้องนี้เลยนะครับทำไมมันไม่โฟกัสพริกมันไปโฟกัสนิ้วมือผมทำไม อันนี้เราไม่ได้แกล้งอะไรทั้งสิ้นฮะแล้วก็จริงๆไม่ได้เป็นรายการอะไรด้วยนะครับเป็นแค่ vlog เฉยๆตอนแรกจะทำเป็นรายการ เจ บี ตัวสยองแต่ว่ากลัวมันจะต้องเยอะไปก็เลยธรรมดาดีกว่าง่ายๆครับน่าจะพอดีมั้งพริกพอไหม สำหรับเจ็ดคนผมว่าอีกดีกว่าความจี๊ดจ๊าดและความสะใจ ต่อไปเราจะเอาพริกมากรอกลงในครก เดี๋ยวก่อนจะตำนะครับทุกครั้งนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนเพื่อนบ้านเราจะเอาผ้ามาวางรองพื้นนะครับแต่ว่าผ้ามันไม่ค่อยหนาเลยอะน่าจะได้มั้งเนี่ยเพื่อไม่ให้พื้นเป็นอะไรด้วยอ่ะเร่ง โฟกัสสากทำไมวะเราจะเอากระเทียมมาหั่นนะครับผมวันนี้ไม่ค่อยชอบกินกระเทียมนะครับดังนั้นผมก็จะหั่นมันชิ้นเล็กๆพอแต่ว่ากระเทียมมันควรจะมีอยู่ในกะเพราด้วยเพื่อความดับกลิ่นนู่นนี่นั่นนะครับอะไรก็แล้วแต่บีนี่ชอบมากจริงทำกับข้าวนี่ก็ใช้เวลานะเนี่ยแค่มานั่งตำพริกหั่นกระเทียมไหนจะเด็ดผักอีกโอ้ยอ้าวปอกกระเทียมปอกละกระเทียม เด็ดขาดลีลาไปเลยแต่จริงๆเอาที่ร้องร้องมานี่คือเพลงเก่ามากเลย <laughs> เออไม่ชอบเลยการสั่งกะเพรามาแล้วแบบว่าที่ร้านเขา มาอย่างเงี้ยทั้งเปลือกโอ้โหแบบไม่ชอบเลยอ่ะเป็นร้านที่ไม่มีความเก็บรายละเอียดเลยท่านผู้ชมคิดยังไงลองเม้นใต้คลิปกันหน่อยนะครับหรือว่าใครที่ชอบกินกระเทียมแล้วชอบกินเปลือกด้วยนี่ผมก็ไม่ได้ว่านะกระเทียมห้าเม็ดพรามคือคนที่ไม่ชอบกินกระเทียมเนี่ยนะครับก็ใช้วิธีการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเอาเนาะเราจะไม่รู้สึกเลยว่าเรากินกระเทียมนะเพราะว่าผมก็ใช้วิธีนี้อยู่ดังนั้นเราก็จะหั่นเป็นแว่นเล็กๆพอเป็นแว่นเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็ใส่สายตาก็จะได้ดีพร้อมนี่มันต้องมีดนี้ ว้ายกระเด็นหมดแล้วกระเด็นหมดแล้ว ก็คือคนไร้นาม ดูจากการเหลามีดด้วยเออเด็กไปกะเพราสิลูกมือเนี่ยจำไว้เวลาทำกับข้าวอ่ะหั่นกระเทียมให้มันเป็นเล็กๆเข้าใจ
เขาชอบกินใหญ่ๆ
คนอื่นเขากินไม่ได้อ่ะ
คนอื่นคือใครอ่ะ
ก็ถึงไม่อยากกินกับข้าวที่เธอทำไง
โอเคไม่ต้องกิน
โอเคเราได้กระเทียมที่ละเอียดพอตัวแล้วครับนี่ละเอียดแล้วโอเคเดี๋ยวเอาลูกชิ้นไส้กรอกออกมาหั่นก่อนนะลูกชิ้นเนี่ยควรจะหั่นเป็น แบ่งครึ่งนะครับเพื่อให้รสชาติพวกกะเพราเรามันเข้าเนื้ออิอิเราจะเอาเขียงมาหั่นหมูนะครับ ไปหั่นลูกชิ้นจำนวนของลูกชิ้นก็ต้องมีเยอะนะครับ เพราะว่าเรากินหลายคนไงใช่ไหม
ใครหลายคนอ่ะ
ก็ทีมงานไงเธอจะไม่ให้ทีมงานกินอย่างนั้นเหรอ
ไม่ให้
ทำไมเธอเป็นคนที่ใจร้ายใจดำขบคำมามหัวทิ่มขนาดนี้ทีมงานไม่ต้องห่วงนะครับผมล้างมือแล้วเมื่อวานคนตัดเราก็จะได้กินครับพอกินแล้วเขามาดูคลิปนี้เขาก็จะไปนั่งคิดว่าว่าเอตกลงว่าที่เรากินกะเพราไปวันนั้นเนี่ย
ถึง ถึงว่าคน
ไว้ได้ล้างมือไหม
ถึงว่าคนตัดคลิปเราไม่ค่อยกินอะไรเลยเนาะ เนาะว่าไหม
<laughs> ว้ายกล้องบังอ่ะโหเอ้ยหมูบังอ่ะจริง น่าจะยังไม่พอครับเพราะว่าเราจะทำไส้กรอกด้วย ไส้กรอกชีสสำหรับไอ้หนูหนูนี่เป็นเล่นกล้ามใช่ไหมไม่เป็นไรหรอกชีสเดย์
สงสารเนาะเห็นกินอกไก่ปั่นทุกวัน
ใช่กินอกไก่ปั่นทุกวันเราก็เลยแบบเออให้กินอย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ยจะได้หน้าตาสดชื่นหน่อยนี่คือไส้กรอกชีส หั่นกันครับ อืม ตั้งเตา ยกกระทะ
เธอดูโซมามากเกินไปอ่ะ
โอเคน้ำมันไม่ต้องเยอะนะครับ
แค่เล็กน้อยมันรอไปหมดแล้ว
ร้อนยัง อืมได้อยู่ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากกระเทียมก่อนมาเดี๋ยวเรามาลงตะหลิวกันเอ้ยเดี๋ยวเรามาลงกระเทียมกัน
ลงตะหลิว
ผัดกระเทียมให้เหลือง รอแป๊บนึงนะครับเชฟ ปิดตัวก่อนเชฟ เดี๋ยวกินอาหารเข้ากลิ่นกระเทียมมาแล้วครับตอนนี้หอม
เอ่อคุณไว้ครับตอนนี้อยู่ขั้นตอนอะไรครับ
กำลังผัดกระเทียมอยู่ครับ
แล้วคุณคิดว่าจะทำทันไหมครับ
ทานครับ
แล้วเอ่ออาหารของคุณนั้นสร้างสรรค์หรือยังครับ
ยังเลยครับ
ขอให้คุณทำให้ดีกว่านี้นะครับสู้ๆครับ
ครับ เราก็ใส่พริก
เชฟครับตอนนี้อยู่ขั้นตอนอะไรครับ
กำลังใส่พริกครับ
ยังไม่ได้ใส่เลยครับตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วครับทีมงานกำลังไส้กิ่วครับ
ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย
เชฟครับเกิดอะไรขึ้นครับ
สากลวกอ่ะถือหน่อยสิ ก็จะเอาออกมาจากครกเลยนะครับ ขอน้ำนิดนึง ขอน้ำหน่อยเทน้ำลงไปในครกนิดนึง โอเคผัดพริกครับ ว้าว
โห
ไปครับ
เชฟครับตอนนี้อยู่ขั้นตอนอะไรครับ
ใส่ ใส่พวกหมูนะครับ
มันไม่ใช่หมูนะครับ
ผมจำที่อื่นครับผมไม่ได้จำในอาหารนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับใส่เครื่องปรุงกันมีอะไรหยอดให้หมดหยอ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 ดหอยนางรมนิดหน่อย
โอ้ย
ใส่ภูเขาทองนิดนึง ใส่ผงชูรสหนึ่งขวด
โอ้เกินไป
อันนี้ผงชูรสนะครับใส่ให้หมดปุกเลย
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาพอประมาณพอนะครับไม่ต้องเยอะ แล้วก็ เกลือ ให้เพิ่มรสชาติ
หิวเลยเอามีข้าวยังอ่ะ
แล้วก็ผัก เออหุงข้าวเออหุงข้าวกล้องตั้งไว้แล้วหุงข้าวไป ทีนี้ใส่น้ำหน่อยนึง ใส่ใบกะเพราลงไป เดี๋ยวลองชิมก่อนว่ารสชาติเป็นไง อืมได้แล้ว
ได้แล้วเสร็จแล้ว นี่นะคะ ผัดกะเพราลูกชิ้น
เผ็ดมากเลยอ่ะ เผ็ดไหม
อืมเผ็ดอ่ะ อร่อย อ่านกินเร็ว
มันครับ
<laughs> ไม่ได้บังคับนะ แต่ต้องบอกว่าอร่อย
เค็มไปนิดนึง นิดเดียว
อะไรนะเผ็ด
เค็มไปนิดนึง
เค็มไปนิดนึง หนูอะ
หนูไม่อยากรู้
หนูกินข้าวคิดว่านะ
อ๋อหนีไปเลยอ่ะ หนูหนีไปเลยบอกทำอาหารไว้อาชาลองชิมชิมชิม อันนี้เด็กฝึกงานของเรานะ
ความเผ็ดอยู่ในระดับใช้ได้ มันก็เค็มๆนะ ถ้ากินเปล่าๆแล้วกินกับข้าวน่าจะพอดีอยู่
อืม อันนี้นักรีวิวของจริง
ถือว่าอร่อย
<laughs> คนนั้นไม่กินไม่พูดไม่จาเลย
อร่อยอร่อยไม่ได้เผ็ดมาก
ไอ้กินอีกกินไหม
กินละกิน
นี่นี่คือพี่หนูนะครับ ทีมงาน
จะกินแล้วนะใครทำอันนี้ใครทำไม่ได้ทำ
LON STU
ไว้
ไม่ทำน่าจะกินได้ถ้าพี่ทำน่าจะปฏิเสธทันทีเลยยอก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 
ทำไมเอาตักข้าวเยอะจังทำนิดเดียว
เราชอบกินข้าวอืมเผ็ดชิบหาย รสชาติถามว่าเป็นยังไงใช่ไหม
มีแต่เผ็ด
กูเผ็ดเผ็ดอย่างเดียวเลยเผ็ดนำมาลอกมาก่อนเลย
ไส้กรอกชีสแต่ไม่เห็นชีสเลย
ชีสมันอยู่ในนั้นแหละ
ปิดคลิปนี้เร็ว
ไปคิดเหรอ
โอ้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้กินอีกวันละเมนูถ้าว่างนะ
พรุ่งนี้เอาลาบปลาวาฬนะ
เออในเพลงไงมีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา
อ๋อ โอเคบาย